เรื่องปลาชื่อว่ากัปปิละ พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภปลาชื่อกัปปิละตรัสพระเทศนานี้ว่า มนุษย์ชัสสะเป็นต้น ได้ยินว่า ในอดีตกาลในกาลแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่ากัสสปะ ปรินิพพานแล้ว กุลบุตรสองคนพี่น้องออกบวชในสำนักแห่งพระสาวกทั้งหลาย บรรดากุลบุตรสองคนนั้น คนพี่ได้ชื่อว่าโสธนะ คนน้องชื่อว่ากัปปิละ ส่วนมารดาของคนทั้งสองนั้นชื่อว่าสาธนี น้องสาวชื่อว่าตาปนา แม้หญิงทั้งสองนั้นก็บวชแล้วในสำนักของภิกษุณี เมื่อคนเหล่านั้นบวชอย่างนั้น พี่น้องทั้งสองทำวัตรและปฏิบัติ แก่พระอาจารย์และพระอุปัชฌาย์อยู่ วันหนึ่ง ถามว่า ท่านขอรับ ธุระในพระศาสนานี้มีเท่าไหร่ ได้ยินว่า ธุระมีสองอย่าง คือ คันธธุระ และวิปัสสนาธุระ ภิกษุผู้เป็นพี่คิดว่า เราจักบำเพ็ญวิปัสสนาธุระอยู่ในสำนักแห่งพระอาจารย์และพระอุปัชฌายะ ห้าพรรษาแล้ว เรียนกรรมฐานจนถึงพระอรหันต์เข้าไปสู่ป่า พยายามอยู่ก็บรรลุพระอรหัตผล ภิกษุน้องชายคิดว่า เรายังหนุ่มก่อนในเวลาแก่จึงจักบำเพ็ญวิปัสสนาธุระ จึงเริ่มตั้งคันธธุระเรียนพระไตรปิฎก บริวารเป็นอันมากได้เกิดขึ้นเพราะอาศัยพระปริยัติของเธอ ลาภก็ได้เกิดขึ้นเพราะอาศัยบริวาร เธอเมาแล้วด้วยความเมาในความเป็นผู้สดับมาก อันความทะยานอยากในลาภครอบงำแล้ว เพราะเป็นผู้สำคัญตนว่าฉลาดยิ่ง ย่อมกล่าวแม้สิ่งที่เป็นอากัปปิยะ อันคนเหล่าอื่นกล่าวแล้วว่าเป็นอากัปปิยะ กล่าวแม้สิ่งที่เป็นอากัปปิยะว่าเป็นกัปปิยะ กล่าวแม้สิ่งที่ไม่มีโทษว่ามีโทษ กล่าวสิ่งที่มีโทษว่าไม่มีโทษ เธอแม้อันภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักทั้งหลายกล่าวว่า คุณกัปปิละ คุณอย่าได้กล่าวอย่างนี้ แสดงธรรมและวินัยกล่าวสอนอยู่ ก็กล่าวว่า พวกท่านจะรู้อะไร พวกท่านเช่นกับกำมือเปล่าเป็นต้นแล้ว ก็เที่ยวขู่ตวาดภิกษุทั้งหลายอยู่ ครั้งนั้น ภิกษุทั้งหลายบอกเบื่อความนั้นแม้แก่พระโสธนเถระ ผู้เป็นพี่ชายของเธอแล้ว แม้พระโสธนเถระเข้าไปหาเธอแล้ว ตักเตือนว่า คุณกัปปิละ ก็การปฏิบัติชอบของภิกษุทั้งหลายผู้เช่นเธอชื่อว่าเป็นอายุพระศาสนา เพราะฉะนั้นเธออย่าได้ละการปฏิบัติชอบแล้ว กล่าวคัดค้านสิ่งที่เป็นกัปปิยะเป็นต้นอย่างนั้นเลย เธอมิได้เอื้อเฟื้อแม้ถ้อยคำของท่าน แม้เมื่อเป็นเช่นนี้พระเถระก็ตักเตือนเธอสองสามครั้ง ทราบเธอผู้ไม่รับคำเตือนว่า ภิกษุนี้ไม่ทำตามคำของเราจึงกล่าวว่า คุณถ้าดังนั้นเธอจักปรากฏด้วยกรรมของตนดังนี้แล้วหลีกไป จำเดิมแต่นั้นภิกษุทั้งหลายผู้มีศีลเป็นที่รักแม้เหล่าอื่น ทอดทิ้งเธอแล้ว เธอเป็นผู้มีความประพฤติชั่ว อันพวกผู้มีความประพฤติชั่วแวดล้อมอยู่ วันหนึ่ง คิดว่า เราจักสวดปาติโมกข์จึงถือพัดไปนั่งบนธรรมาสน์ในโรงอุโบสถแล้ว ถามว่า ผู้มีอายุ ปาติโมกข์ย่อมเป็นไปเพื่อภิกษุทั้งหลายผู้ประชุมกันแล้วในที่นี้หรือ เห็นภิกษุทั้งหลายนิ่งเสียด้วยคิดว่า ประโยชน์อะไรด้วยคำโต้ตอบที่เราให้แก่ภิกษุ จึงกล่าวว่า ผู้มีอายุ ธรรมก็ดี วินัยก็ดี ไม่มี ประโยชน์อะไรด้วยปาติโมกข์ที่พวกท่านจะฟังหรือไม่ฟัง ดังนี้แล้วก็ลุกไปจากอาสนะ เธอยังศาสนาคือปริยัติของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่ากัสสปะให้เสื่อมลงไป ด้วยอาการอย่างนี้ แม้พระโสธนเถระก็ปรินิพพานในวันนั้นนั่นเอง ในการสิ้นอายุภิกษุกัปปิละเกิดในอเวจีมหานรก มารดาและน้องสาวของเธอแม้นั้นถือทิฏฐานุคติของเธอนั้นแล ด่าบริพาทภิกษุทั้งหลายผู้มีศีลเป็นที่รัก ก็บังเกิดในอเวจีมหานรกนั้นเหมือนกัน ก็ในการนั้นภิกษุห้าร้อยคนทำโจรกรรมมีการปล้นชาวบ้านเป็นต้น เป็นอยู่ด้วยกริยาของโจรถูกพวกมนุษย์ในชนบทตามจับแล้วหนีเข้าป่า ไม่เห็นที่พึ่งอะไรในป่า เห็นภิกษุผู้อยู่ในป่าเป็นวัดรูปใดรูปหนึ่งไหว้แล้วกล่าวว่า ท่านผู้เจริญ ขอท่านจงเป็นที่พึ่งของพวกข้าพเจ้าเถิด พระเถระกล่าวว่า ชื่อว่าที่พึ่งเช่นกับศีลย่อมไม่มีแก่ท่านทั้งหลาย พวกท่านแม้ทั้งหมดจงสมาทานศีลห้าเถิด โจรเหล่านั้นรับว่าดีละดังนี้แล้ว สมาทานศีลทั้งหลาย ลำดับนั้น พระเถระตักเตือนโจรเหล่านั้นว่า บัดนี้พวกท่านเป็นผู้มีศีล พวกท่านไม่ควรล่วงศีลแม้เพราะเหตุแห่งชีวิตเลย ความประทุษร้ายทางใจก็ไม่ควรทำ โจรทั้งหลายเหล่านั้นรับว่าดีละ ครั้งนั้น ชาวชนบทเหล่านั้นมาถึงที่นั้นแล้ว ค้นหาข้างโน้นข้างนี้พบโจรเหล่านั้นแล้ว จึงช่วยกันปลงชีวิตเสียทั้งหมด พวกโจรเหล่านั้นทำกาละแล้วก็บังเกิดในเทวโลก หัวหน้าโจรได้เป็นหัวหน้าเทพบุตร เทพบุตรเหล่านั้นท่องเที่ยวในเทวโลกสิ้นพุทธันดรหนึ่ง ด้วยอำนาจอนุโลมและปฏิโลม ในกาลแห่งพระพุทธเจ้านี้ บังเกิดแล้วในหมู่บ้านชาวประมงห้าร้อยตระกูล ใกล้ประตูเมืองนครสาวัตถี หัวหน้าเทพบุตรถือปฏิสนธิในเรือนของหัวหน้าชาวประมง พวกเทพบุตรนอกนี้ถือปฏิสนธิในเรือนชาวประมงนอกนี้ การถือปฏิสนธิและการออกจากท้องมารดาแห่งชนทั้งหลายเหล่านั้น ได้มีแล้วในวันเดียวกันนั้นเทียว ด้วยประการฉะนี้ หัวหน้าชาวประมงให้คนเที่ยวแสวงหาว่า พวกทารกแม้เหล่าอื่นในบ้านนี้เกิดแล้วในวันนี้มีอยู่บ้างไหม ได้ยินว่า ความที่ทารกเหล่านั้นเกิดแล้ว จึงสั่งให้มอบทรัพย์ค่าเลี้ยงดูแก่ชาวประมงเหล่านั้นด้วยตั้งใจว่า พวกทารกนั่นจักเป็นสหายของบุตรเรา ทารกเหล่านั้นแม้ทุกคนเป็นสหายเล่นฝุ่นร่วมกัน ได้เป็นผู้เจริญวัยโดยลำดับแล้ว บรรดาเด็กเหล่านั้นบุตรของหัวหน้าชาวประมง ได้เป็นผู้เยี่ยมโดยยศและอำนาจ แม้ภิกษุกัปปิละไม่ในนรกสิ้นพุทธันดรหนึ่งแล้ว ในกาลนั้นบังเกิดเป็นปลาใหญ่ในแม่น้ำอจิรวดี มีสีเหมือนทองคำ มีปากเหม็นด้วยเศษแห่งวิบาก ต่อมาวันหนึ่ง สหายเหล่านั้นปรึกษากันว่า เราจักจับปลา จึงถือเอาเครื่องจับปลานั้นมีแหเป็นต้น ทอดไปในแม่น้ำ ที่นั้นปลานั้นได้เข้าไปสู่ภายในแหของคนเหล่านั้น ชาวประมงทั้งหมดเห็นปลานั้นแล้วได้ส่งเสียงเอ็ดอิงว่า ลูกของพวกเราเมื่อจับปลาครั้งแรก จับได้ปลาทองแล้ว คราวนี้ พระราชาจักพระราชทานทรัพย์แก่เราเพียงพอ สหายแม้เหล่านั้นแล เอาปลาใส่เรือยกขึ้นเรือแล้ว ได้ไปสู่ราชสำนัก แม้เมื่อพระราชาทอดพระเนตรเห็นปลานั้นตรัสว่า นั่นอะไร พวกเขาได้กราบทูลว่า ปลาพระเจ้าข้า พระราชาทอดพระเนตรเห็นปลามีสีเหมือนทองคำทรงดำริว่า พระศาสดาจักทรงทราบเหตุที่ปลานั้นเป็นสีทองคำ ดังนี้แล้ว รับสั่งให้คนถือปลาได้เสด็จไปสู่สำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อปากอันปลาอ้าเท่านั้น พระเชตวันทั้งสิ้นได้มีกลิ่นเหม็นเหลือเกิน พระราชาทูลถามพระศาสดาว่า พระเจ้าข้า เพราะเหตุไรปลาจึงมีสีเหมือนทองคำ และเพราะเหตุไร กลิ่นเหม็นจึงฟุ้งออกจากปากของมัน พระศาสดาตรัสว่า มหาบพิตร ปลานี้ได้เป็นภิกษุชื่อกัปปิละเป็นพหูสูตรมีบริวารมาก ในธรรมวินัยของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่ากัสสปะ ถูกความทะยานอยากในลาภครอบงำแล้ว ด่าบริพาทพวกภิกษุผู้ไม่ถือคำของตน ยังพระศาสนาของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่ากัสสปะให้เสื่อมลงไป เขาบังเกิดในอเวจีด้วยกรรมนั้นแล้ว บัดนี้เกิดเป็นปลาด้วยเศษแห่งวิบาก ก็เพราะเธอบอกพระพุทธวจนะกล่าวสรรเสริญพระพุทธเจ้าสิ้นกาลนาน จึงได้อัตภาพมีสีเหมือนทองคำนี้ ด้วยผลแห่งกรรมนั้น เธอได้ด่าผู้บริพาทภิกษุทั้งหลาย กลิ่นเหม็นจึงฟุ้งออกจากปากของเธอด้วยผลแห่งกรรมนั้น มหาบพิตร อาตมภาพจะให้ปลานั้นพูด พระราชาตรัสว่า ให้พูดเถิดพระเจ้าข้า ลำดับนั้นพระศาสดาตรัสถามปลาว่า เจ้าชื่อกัปปิละหรือ ปลาตอบว่า พระเจ้าข้า ข้าพระองค์ชื่อกัปปิละ พระศาสดาตรัสถามว่า เจ้ามาจากที่ไหน ปลาตอบว่า มาจากอเวจีมหานรกพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสถามว่า พระโสธนะพี่ชายใหญ่ของเจ้าไปไหน ปลาตอบว่า ปรินิพพานแล้วพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสถามว่า ก็นางสาธนีมารดาของเจ้าเล่าไปที่ไหน ปลาตอบว่า เกิดในนรกพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสถามว่า นางตาปนาน้องสาวของเจ้าไปไหน ปลาตอบว่า เกิดในนรกพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสถามว่า บัดนี้เจ้าจักไปที่ไหน ปลาชื่อกัปปิละกราบทูลว่า จักไปสู่อเวจีมหานรกดังเดิมพระเจ้าข้าดังนี้แล้ว อันความเดือดร้อนครอบงำแล้ว เอาศีรษะฟาดเรือกระทำกาละในทันทีนั่นเอง เกิดในนรกแล้ว มหาชนได้สลดใจมีขนลุกชูชันแล้ว ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรวจดูวาระจิตของบริษัทผู้ประชุมกันในขณะนั้น เมื่อจะทรงแสดงธรรมให้สมควรแก่ขณะนั้นจึงตรัสกัปปิลสูตร ในสุตตนิบาตว่า นักปราชญ์ทั้งหลายได้กล่าวการประพฤติธรรมหนึ่ง การประพฤติพรหมจรรย์หนึ่งนั้น ว่าเป็นแก้วอันสูงสุดดังนี้แล้วเป็นต้น ได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า ตัณหา ดุจเถาย่านทรายย่อมเจริญแก่ผู้มีปกติประพฤติประมาท เขาย่อมเร่ร่อนไปสู่ภพน้อยใหญ่ ดังวานรตัวปรารถนาผลไม้อยู่โลดไปในป่าฉะนั้น ตัณหานั่นเป็นธรรมชาติลามก มักแผ่ซ่านไปในอารมณ์ต่างๆในโลก ย่อมครอบงำบุคคลใดได้ ความโศกทั้งหลายย่อมเจริญแก่บุคคลนั้น ดุจหญ้าคมบาดอันฝน ตกรดแล้วเจริญอยู่ฉะนั้น แต่ผู้ใดย่อมย่ำยีตัณหานั้น ซึ่งเป็นธรรมชาติลามก ยากที่ใครในโลกจะล่วงไปได้ ความโศกทั้งหลายย่อมตกไปจากผู้นั้น เหมือนหยาดน้ำตกไปจากใบบัวฉะนั้น เพราะฉะนั้นเราบอกกับเธอทั้งหลายว่า ความเจริญจงมีแก่ท่านทั้งหลาย บรรดาที่ประชุมกันแล้วณที่นี้ ท่านทั้งหลายจงขุดรากตัณหาเสียเถิด ประหนึ่งผู้ต้องการแฝกขุดหญ้าคมบางเสียฉะนั้น มารอย่าระรานท่านทั้งหลายบ่อยๆ ดุจกระแสน้ำระรานไม้อ้อฉะนั้น ในการจบเทศนา บุตรของชาวประมงห้าร้อยถึงความสังเวช ปรารถนาการทำที่สุดแห่งทุกข์ บวชในสำนักของพระศาสดา ทำที่สุดแห่งทุกข์ต่อการไม่นานเท่าไหร่ ได้เป็นผู้มีการบริโภคเป็นอันเดียว โดยทำเป็นเครื่องบริโภค คืออเนญชาติวิหารธรรม และสมาปัตติธรรมร่วมกับพระศาสดาดังนี้แล เรื่องป่าชื่อกัปปิละจบแล้ว